بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه والذين نهج نهجه واتبع سبيله إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صدق الله العظيم ท่านผู้ฟังที่รักยิ่งทั้งหลาย อัลกุรอานซูเราะตุลฟัตฮ์ มีความเป็นมามากมายเหลือเกิน เป็นโองการที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะที่ ท่านได้พิชิตนครมักกะห์ในปีที่8แห่งฮิจเราะห์ศักราช เป็นที่ทราบกันดีว่าท่านรอซูลถูก ชาวกุเรชในมักกะห์ปองร้ายถูกขับไล่ออกจากนครมักกะห์ ท่านรอซูลได้เดินทางออกมาพร้อมกับท่านอบูบักร ก่อนที่นครมักกะห์จะลับตาท่าน ท่านได้หันหน้ามามองนครมักกะห์เป็นครั้งสุดท้ายแล้วท่านก็เอ่ยว่า วัลลอฮิยามักกะห์ ขอสาบานแด่อัลลอฮ์โอ้มักกะห์เอ๋ย อินนะกีละอะฮับบิอัรดิลลาฮิอิลัยยะ แท้จริงเธอคือแผ่นดินที่ฉันรักมากที่สุด ลาลาเกามุกิอัครอจูนีมาดแม้นว่ากลุ่มชนของเธอไม่ขับไล่ฉัน มาคอรชตุมิงกิอับดัน ฉันไม่มีวันทิ้งเธอโดยเด็ดขาด อย่างไรก็ตามเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางออกจากนครมักกะห์ ในปีที่6ท่านได้เดินทางกลับมาสู่นครมักกะห์อีกครั้งหนึ่ง ในตอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนิมิตฝัน เห็นว่าท่านนั้นได้ ครองอิหรามและได้เดินทางมาทำอุมเราะห์ ท่านจึงประกาศกับเหล่าซอฮาบะห์ 1,400 คนได้ร่วมเดินทางมาพร้อมกับท่านในการประกอบพิธีอุมเราะห์ในปีที่6แห่งฮิจเราะห์ศักราช ปรากฏว่าการเดินทางครั้งนั้นถูกขัดขวางโดยชาวกุเรช จึงเป็นเหตุให้เกิดบัยอะตุริดวาน การทำสนธิสัญญา ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับเหล่าซอฮาบะห์ 1,400 คน ว่า เราจะตายร่วมกัน เราจะไม่หนีไปไหน ซึ่งการทำสนธิสัญญาการให้สัตยาบันครั้งนั้นเรียกว่าบัยอะตุริดวานเป็นการทำสนธิสัญญาให้สัตยาบันเพื่อแสดงออกซึ่งความ ริดวานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ท้ายที่สุด ก็เกิดการ ตั้งข้อตกลงระหว่างชาวกุเรช ในมักกะห์ ว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น จะต้องไม่ทำอุมเราะห์ในปีนี้ แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเกิดซุลฮุลฮุดัยบียะห์เกิดข้อตกลง ยุติการทำสงครามกันแต่ท้ายที่สุดก็มีการละเมิด จากชาวกุเรชและเผ่าบานีบักเรนที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของชาวกุเรชที่ไปทำร้ายบานูคูซาอะห์ ซึ่งอยู่ภายใต้เงื่อนไขของมุสลิม ที่จริงๆแล้วในเงื่อนไขนั้นต้อง ให้ความสันติซึ่งทั้งสองฝ่ายและผู้ที่อยู่ใต้อานัตการดูแลของสนธิสัญญาของทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ตามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางเข้ามาสู่นครมักกะห์ในปีที่8แห่งฮิจเราะห์ศักราชในสภาพที่ พิชิตนครมักกะห์อย่างราบคาบไม่มีการเสียเลือดเนื้อแต่อย่างใด อีกทั้งยังก่อให้เกิดการให้อภัยกับชาวกุเรชและการเข้ารับอิสลามของชาวมักกะห์ส่วนใหญ่ อีกทั้งยัง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานโองการนี้ท่านรอซูลก็ได้อ่าน ซูเราะตุลฟัตฮ์ในขณะที่ท่านเดินทางเข้าสู่นครมะดีนะห์ สำหรับเรา ที่จะเดินทางไปทำอุมเราะห์ที่จะเดินทางไปทำฮัจญ์หรือจะเดินทางไปซิยาเราะห์ นครมะดีนะห์นั้นถ้าเป็นไปได้ช่วงว่างๆของเราก็ให้นั่งอ่านซูเราะตุลฟัตฮ์เพื่อรำลึกถึงการพิชิตนครมักกะห์ในปีที่8แห่งฮิจเราะห์ศักราชในอดีตกาล ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า ศอลาตุฟีมัสยิดศอลาตุนฟีมัสยิดีฮาซา การละหมาดในมัสยิดของฉันนั้น ค็อยรุนมินอัลฟิศอลาตินฟีมาซิวะ ย่อมประเสริฐกว่าการละหมาด ที่มัสยิดอื่นๆกับการละหมาดอื่นๆ ถึง 1,000 เท่าด้วยกัน ฟีมาซิวะอิลลามัสยิดุลฮารอมนอกจาก บัยติลลาฮิลฮารอมซึ่งมีภาคผลบุญถึง 100,000 เท่าของการละหมาดที่อื่นเป็นหะดีษที่ได้รายงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม บ่งบอกถึง ภาคผลบุญอันมากมายเหลือเกินกับการที่เราได้มีโอกาสเดินทางไปซิยาเราะห์เดินทางไปละหมาดที่มัสยิดินนบวี เมื่อเราเดินทางไปถึง เราอาจจะยุ่งเกี่ยวกับการเข้าที่พักเตรียมสัมภาระเก็บนู่นเก็บนี่แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่เราควรทำมากที่สุดก็คือการที่เราจะต้องรีบเร่ง เหมือนกับเราคิดถึงคนคนหนึ่งเหมือนกับเรารักคนคนหนึ่งไม่ได้เจอเขามานาน อยากจะเจอเหลือเกิน และคนคนนั้นคือท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนที่ได้บอกกับซอฮาบะห์ท่านหนึ่งว่าอินนะกะมะอามันอะฮบับตะท่านจะได้อยู่พร้อมกับบุคคลที่ท่านรัก เมื่อเรารักท่านรอซูลท่านรอซูลอยู่ในสวงสวรรค์และ ท่านรอซูลก็บอกว่าท่านจะได้อยู่พร้อมกับบุคคลที่ท่านรักก็หมายความว่าเมื่อเรารักท่านรอซูลเราเองอินชาอัลลอฮ์ ด้วยพระเมตตาของอัลลอฮ์เราจะเป็นผู้ที่ได้อยู่ในสวงสวรรค์เช่นเดียวกัน เมื่อเราหันหน้าสู่ตัวอาคารของ มัสยิดินนบาวี จากทางด้านหลังด้านขวาเป็นประตูทางเข้าเมื่อเราเข้ามา สุนัตให้เราละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดก่อนจะเข้าเหมือนกับการที่เราเดินทางเข้ามัสยิดอื่นๆด้วยกับเท้าขวามีดุอามากมายหรือดุอาที่เราคุ้นลิ้นอยู่เป็นประจำดุอาที่ ขอวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิสมิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์อะอูซุบิลลาฮิลอาซีมบิวัชฮิกัลกะรีมบิวัชฮิลกะรีมวะซุลตานิฮิลกอดีมมินัชชัยฏอนิรรจีมอัลลอฮุมมัฟตะฮลีอับวาบะเราะห์มะติกะ ใจความโดยสรุปก็คือบิสมิลลาห์ด้วยพระนามของอัลลอฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ การอำนวยพรและความสันติสุขนั้นจงประสบแด่ผู้เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์อะอูซุบิลลาฮิลอาซีมบิวัชฮิฮิลกะรีมขอความคุ้มครองฉันขอความปกป้องจากอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่บิวัชฮิฮิลกะรีมด้วยพระพักตร์อันทรงเกียรติของพระองค์วะซุลตอนิฮิลกอดีมและด้วยอำนาจ อัน เป็นนิรันดร์อันเป็นอดีตการมีมานานแล้วของพระองค์มินัชชัยฏอนิรอจีมให้รอดพ้นจากชัยฏอนมารร้ายที่ถูกสาปแช่งอัลลอฮุมมัฟตะฮลีอับวาบะเราะห์มะติกะโอ้อัลลอฮ์โปรดเปิดประตูแห่งพระเมตตาของพระองค์ให้กับเราด้วย ท่านทั้งหลาย จริงๆแล้วในดุอาต้นนี้ สอนให้เรามากมายเหลือเกิน เราไม่มีทางที่จะเข้าสวงสวรรค์ด้วยกับอามันของเรา เราล้วนเข้าสวงสวรรค์ด้วยกับพระเมตตาของพระองค์ มีเชคท่านหนึ่ง ได้วิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่า อัลลอฮุมมะโอ้อัลลอฮ์ อินนีอัสอาลุกะ บิเราะห์มะติกะวะบิฟัฎลิกะลาบิอัดลิกะโอ้อัลลอฮ์ ฉันขอวิงวอนด้วยพระเมตตาของพระองค์ด้วยความประเสริฐของพระองค์และฉันไม่ขอวิงวอนด้วยความยุติธรรมของพระองค์ ผู้คนถามท่านว่าทำไมถึงขออย่างนั้น ไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮ์ไม่ยุติธรรมเปล่าเลย แต่เอาจริงๆแล้วถ้าอัลลอฮ์พิพากษาเราด้วยความยุติธรรม ถามว่าเรานั้นสมควรจะเป็นชาวสวรรค์ไหม ในวันหนึ่งหนึ่งเรารำลึกถึงอัลลอฮ์กี่นาทีกี่ชั่วโมงกี่เวลากัน ในเดือนหนึ่งเรารำลึกถึงอัลลอฮ์มากแค่ไหนเราสมควรที่จะเป็นชาวสวรรค์ไหมหากใช้การยุติธรรมมาพิพากษาเรา เราล้วนหวังในพระเมตตาของพระองค์ ท่านทั้งหลายเมื่อก้าวเข้าสู่มัสยิดินนบวีให้เราละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิด2 รักอะห์ เช่นที่เราได้ละหมาด มัสยิดตะฮิยะตุลมัสยิดกับมัสยิดอื่นๆทั่วๆไป เมื่อละหมาดเสร็จสิ้นแล้ว ถ้าเป็นไปได้ ให้เราไปละหมาดที่ สถานที่ที่เรียกว่าเราฎอ สถานที่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยมีพระวจนะเอาไว้ในหะดีษซอฮีฮ์ว่า มาบัยนะมิมบัยตีวะมิมบารีเราฎอตุมมิริยาดินญันนะห์ สถานที่ที่อยู่ระหว่างบ้านของฉัน กับมิมบัตของฉันณตรงนั้นคือสวนหนึ่งของสวนสวรรค์ ให้เราไปละหมาดสุนัต2 รักอะห์ ถ้าเป็นไปได้ ให้เราได้สัมผัสกับกลิ่นอายของสวงสวรรค์ที่เป็นสวรรค์อยู่บนดินก่อนที่เราจะได้สัมผัสกับสวงสวรรค์อันเป็นสวงสวรรค์ อันอมตะนิรันดร์กาล อินชาอัลลอฮ์ เมื่อละหมาดเสร็จสิ้นแล้ว ให้เราออกไปทางประตูด้านซ้าย หันหน้า เข้าสู่มะกอมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้สลาม ก่อนที่จะออกประตูด้านซ้าย จะมีมะกอมมีห้อง ที่ถูกจัดวางเอาไว้เป็นห้องที่ฝังร่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้สลามอัสสลามุอะลัยกะยารอซูลุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกะยาฮะบีบัลลอฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านผู้เป็นศาสนทูตผู้เป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮ์ จริงๆแล้วมี บทมากมายเหลือเกินในการให้สลาม แต่ส่วนตัวมีความเห็นว่า ให้เราให้สลามกับท่านรอซูลด้วยภาษาที่เราเข้าใจ ด้วยภาษาที่เราบ่งบอกถึงความรักที่เรามีต่อพระองค์ บ่งบอกถึงการรักถวิลหาที่จะตามแบบฉบับของท่านรอซูลคุยกับท่านรอซูลประหนึ่งว่าโลกทั้งโลกมีเพียงเรากับท่านรอซูลอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้ ชีวิตของท่านรอซูลกลับคืนมารับสลามกับบุคคลที่ให้สลามกับท่านรอซูลที่ศอลาวาตต่อท่านรอซูล บอกกับท่านรอซูล ว่าเรานั้นคือประชาชาติของท่านเรานั้นละเลยแบบฉบับของท่านชีวิตของเราผ่านมามันเหลวแหลกขนาดไหนต่อจากนี้ฉันไม่เอาแล้วฉันจะอยู่กับท่านรอซูลฉันจะทำตามแบบฉบับของท่านรอซูล บอกกับท่านรอซูล บอกถึงความรักบอกถึงเจตนารมณ์บอกถึงสิ่งที่ตัวเองรู้สึกกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บนความรักที่ท่านรอซูลมีต่อประชาชาติ ท่านทั้งหลายมีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านรอซูลได้กล่าวว่า อิชตักตุอะฮบาบีฉันคิดถึงเหล่าคนที่ฉันรัก เหล่าซอฮาบะห์ที่อยู่ตรงนั้นได้ถามกับท่านรอซูลว่าอาวะลัสนาอะฮบาบุกะยารอซูลุลลอฮ์ โอ้ท่านรอซูลพวกเราไม่ใช่สุดที่รักไม่ใช่คนที่ท่านรักหรอกหรือ ท่านรอซูลบอกว่าบัลอันตุมอัศฮาบีพวกท่านคือเหล่าสหายของฉัน ส่วนคนที่ฉันรักก็คือ พวกที่เขามาหลังจากท่าน พวกเขาที่เขาศรัทธาต่อฉันโดยที่ไม่ได้เห็นหน้าฉันพวกนั้นต่างหากคือบุคคลที่ท่านรอซูลรัก นั่นหมายความถึงใครนั่นหมายความถึงเรา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถือกำเนิดมาบนความปรารถนาดีต่อมนุษยชาติวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีนพระองค์ไม่ได้ส่งท่านรอซูลมาเพื่อการอื่นใดนอกจากเป็นพระเมตตาต่อมนุษยชาติ ในคราที่ท่านรอซูลถูกทำร้าย ปางตายในคราที่ท่านรอซูลถูกทำร้ายที่ท่านก้มละหมาดอยู่ ชาวมุชริกีนบางส่วนเอาผ้ามาพันคอท่านรอซูลแล้วดึงคนละด้านจนกระทั่งเกือบจะตาย ท่านรอซูลเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ยกมือวิงวอนบอกว่าอัลลอฮุมมัฆฟิรลิกอมีฟะอินนะฮุมลายะอ์ละมูนโอ้อัลลอฮ์โปรดอภัยบาปให้กับกลุ่มชนของฉันด้วยแท้จริงเขาไม่รู้ จะมีสิ่งใด จะมีใครที่รักเปล่าต่อประชาชาติเฉกเช่นท่านนบีอีกแล้วไม่มี แล้วถามว่าตัวเราล่ะ เราในขณะที่เป็นผู้ที่ถูกรัก เราทำตัวสมควรให้เป็นบุคคลที่ท่านรอซูลรักหรือเปล่า อย่าได้แอบอ้างอย่าได้เอ่ยอ้างว่า ฉันคือประชาชาติตราบใดที่เราเองไม่ได้น้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นสรณะในการดำเนินชีวิต ให้สลามกับท่านรอซูล บอกกับท่านรอซูลไปเยี่ยมเยียนศอลาวาต ต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขยับไปอีกหนึ่งก้าว จากจุดที่เรายืนตรงมะกอมของท่านนบี ขยับไปทางด้านขวาอีกหนึ่งก้าว เราจะได้เห็น มะกอมของท่านอบูบักร ผู้ที่เสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับท่านรอซูล เป็นคนเดียวที่ท่านรอซูลบอกว่าฉันเสนออิสลามให้กับผู้คนฟะตรัดดาดูแล้วผู้คนก็เกิดการคลางแคลงสงสัย มีท่านคนเดียวเท่านั้นที่เมื่อเสนออิสลามท่านรับโดยไม่มีข้อกังขาใดๆ จึงได้สมญานามว่าซิดดีก เป็นคนแรกที่ศรัทธาต่อศาสนาอิสลามในสถานภาพที่เป็นบุรุษ เป็นผู้ที่เสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเพียงอัลลอฮ์และรอซูลเอาไว้ให้กับครอบครัว ผู้ที่พร้อมตายแทนท่านรอซูลในขณะที่ท่านรอซูลถูกทำร้ายที่มุมหนึ่งของกะบะห์ท่านกระโดดเอาตัวไปกอดท่านรอซูลแล้วเอาหลังรับการ ทำร้ายจากชาวกุเรชให้มาลงที่หลังท่านแล้วท่านก็ตะโกนว่าอะตักตุลูนะรอจุลันอายะกูลร็อบบิอัลลอฮ์ ท่านจะฆ่าคนคนหนึ่งเพียงเพราะเขากล่าวว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าอย่างนั้นหรือ ท่านอบูบักรในตอนที่อพยพคือคนที่ ขี่อูฐเคียงข้างท่านรอซูลบางครั้งท่านก็จะ ขี่อูฐไปทางด้านหน้าบางครั้งท่านก็ชะลออูฐไว้ด้านหลังบางครั้งท่านก็ดึงบังเหียนอูฐไปทางด้านซ้ายเดี๋ยวก็ดึงบังเหียนไปด้านขวาจนกระทั่งท่านรอซูลถามว่าทำไม ท่านอบูบักรจึงบอกว่าฉันกลัวว่าศัตรูจะมาจากด้านหน้าฉันจึงไปทางด้านหน้าฉันกลัวว่าศัตรูจะลอบทำร้ายท่านจากด้านหลังฉันจึงไปด้านหลังกลัวว่าจะมาด้านขวากลัวว่าจะมาด้านซ้ายจึงพร้อม คนที่นั่งร้องไห้ในขณะที่อยู่ในถ้ำ เพียงเพราะกลัวว่ากุเรชจะมองลงมาชาวมุชริกีนจะมองลงมาเห็นท่านในถ้ำ ท่านร้องเพื่ออะไร ร้องเพราะว่าท่านบอกกับท่านรอซูลว่าหากฉันตายมันก็แค่คนคนเดียวที่ตาย แต่หากท่านตาย แน่แท้ประชาชาติทั้งหมดจะต้องพบกับความวิบัติ คนคนเดียว ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่า หากนำอีหม่านของอบูบักรไว้แต่ช่างด้านหนึ่ง นำอีหม่านของคนทั้งโลกไว้อีกแต่ช่างด้านหนึ่ง แน่แท้อีหม่านของอบูบักรจะหนักกว่า อัสสลามุอะลัยกะยาอะบาบักร ยาซานียัสนัยฟิลฆาร ให้สลามกับท่านอบูบักร ผู้ที่เลือกที่จะตายแม้กระทั่งวันก็ขอให้ได้ตายในวันที่ใกล้กับวันที่ท่านรอซูลเสียชีวิต ท่านอบูบักรเสียชีวิตในวันอังคารถัดจากวันจันทร์ที่ท่านรอซูลเสียชีวิต ขยับไปอีกหนึ่งก้าว คือมากล่อมที่ฝัง ร่างของชายผู้หนึ่ง ผู้ที่มีความห้าวหาญผู้ที่มีความเข้มแข็งผู้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าลากานะนบียุนบะดีลากานะอุมัรนบียาหากมีนบีสักคนหนึ่งหลังจากฉันแน่แท้คนคนนั้นก็คืออุมัรที่จะดำรงตำแหน่งการเป็นนบี อัสสลามุอะลัยกะยาอามีรันมุมินีน ท่านอุมัรผู้ที่มุอาวิยะห์ ได้เคยกล่าวบอกเอาไว้ว่าอบูบักรนั้นก็คือบุคคลที่เขาไม่ได้ต้องการโลก และโลกก็ไม่ต้องการเขา ส่วนอุมัรนั้นคือคนที่โลกต้องการเขาแต่เขาไม่ได้ต้องการอะไรจากโลกดุนยาเลย ท่านทั้งหลาย ครั้งหนึ่งท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบะ อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร ได้เข้าไป ซิยาเราะห์ได้เข้าไปเยี่ยมท่านรอซูล ได้เข้าไปเยี่ยมมะก่อมของท่านรอซูลอบูบักรและท่าน อุมัร ท่านได้ให้สลามอัสสลามุอะลัยกะยารอซูลุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกะยาอบาบักรอัสสลามุอะลัยกะยาอะบะตาโอ้ ความสันติสุขจงประสบแด่ท่านรอซูลท่านอบูบักรและพ่อสุดที่รัก เมื่อเราได้ อยู่ในมัสยิดินนบวีจริงๆแล้วในนครมะดีนะห์เป็นนครของท่านรอซูล จงอยู่ในอาการสงบ จงอยู่ในอาการสำรวม อัลลอฮ์ได้ประทานโองการในสุเราะห์ฮุจรัตในอายะห์ที่2อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานูลาตัรฟะอูอัศวาตะกุมฟาวกะซอตินนบี โอ้เหล่าบรรดาศรัทธาชนพวกท่านอย่าได้ยกเสียงของพวกท่านเหนือเสียงของท่านนบี วะลาตัจฮะรูละฮูบิลกอลกะญะฮริบะดิกุมลิบะดินอันตะฮบะตะอามาลุกุมวะอันตุมลาตัชอุรูน และอย่าได้กล่าวด้วยถ้อยคำที่ดังเหมือนกับที่พวกท่านคุยกันเอง เพราะฉะนั้นให้เราลดเสียงของเราให้ต่ำเมื่ออยู่ในนครมะดีนะห์นครที่มีแต่ความนุ่มนวลนครที่มีแต่ความรักนครที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายแห่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้คงฝากเอาไว้เพียงเท่านี้หากมีโอกาสคงได้พูดคุย ในสถานที่ต่างๆที่สำคัญในนครมะดีนะห์ก่อนเข้าสู่พิธีกรรมฮัจญ์ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์